แค่หยดน้ำลงบนหินทุกวันหินมันยังกร่อน แล้วถ้ามาเป็นมวลน้ำไหลบ่าแรงขนาดนี้
หน้าดินพังทลาย บ่อน้ำก็ตื้นเขินหมดสิครับ
กัปตัน KS มาช่วยแล้ว ทำฝายชะลอน้ำช่วยลดความแรงของน้ำสิครับ ถ้าคุณไม่อยากพลาดความรู้เกษตรดีๆ ติดตามช่องสยามคูโบต้านะครับ เกษตรกรสามารถประยุกต์การทำฝายในธรรมชาติ มาใช้ในพื้นที่ทำการเกษตรได้เช่นกัน โดยทำฝายชะลอน้ำบริเวณคลองรับส่งน้ำหรือร่องน้ำที่มีอยู่รอบพื้นที่ บริเวณพื้นที่ที่มีความลาดเอียง พอเข้าหน้าน้ำหลาก กระแสน้ำไหลแรง ส่งผลให้เกิดการพังทลายหน้าดิน หรือน้ำไหลบ่าเข้าพื้นที่เกษตรกรรม การทำฝายชะลอน้ำโดยการใช้วัสดุในพื้นที่ที่หาได้ง่าย ทนทาน และมีอายุการใช้งานได้นาน เช่น บล็อกปูน และถุงทราย หรือวัสดุธรรมชาติ เช่น การปลูกแฝกเป็นต้น ประโยชน์ของการทำสิ่งกีดขวางชะลอน้ำช่วยลดความเร็วของน้ำ เพิ่มออกซิเจนในน้ำ และทำให้พื้นที่ชุ่มชื้น อุดมสมบูรณ์อีกด้วยครับ เกษตรชีวิตดีที่ใครก็เริ่มได้ เริ่มต้นเกษตรชีวิตดี คลิกเลย www.kubotasolutions.com คูโบต้านวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคต